กาโน่รักคุณสวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ครับเภสัชกรประจำของ Gano Excel Enterprise ประเทศไทยนะครับคุณชอบกินผักกันไหมครับนะถ้าหลายท่านบอกว่าโอ้ยผักเนี่ยของโปรดเลยกินผักเยอะๆได้วิตามินได้เส้นใยนะครับไม่ทำให้เป็นมะเร็งลำไส้ได้ประโยชน์ต่างๆมากมายมหาศาล 1,800,900 นะครับนะจริงๆมันก็ถูกนะแต่ว่าปัญหาคือผักในทุกวันนี้มันไม่เหมือนผักเมื่อสมัยก่อนนะเอามันไม่เหมือนอย่างไรล่ะนั่นเป็นเพราะว่าผักที่มีการปลูกขายกันในสมัยนี้ครับมันก็จะมีสารเคมีที่ใช้ในกระบวนการปลูกหรือว่ากระบวนการถนอมเก็บเอาไว้เพื่อไม่ให้มันเสียหายก่อนที่จะส่งตรงถึงมือลูกค้าเนี่ยแตกต่างกันไป นะอันนี้ก็อยู่ที่ชนิดของผักนะครับอยู่ที่หลากหลายปัจจัยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราจะคุยกันฮะว่ากินผักอย่างไรถึงจะดีและปลอดภัยแล้วก็อันไหนที่มันน่าจะต้องหลีกเลี่ยงอะไรแบบนั้น นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะขอแจ้งท่านสมาชิก Gano Excel แล้วก็ท่านที่มีโอกาสได้รับชมเทปนี้แล้วกำลังสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์หลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ของเรานะครับสนใจบริษัท Gano Excel Enterprise ของเรานะครับว่า บริษัทเนี่ยโดยเฉพาะถ้าท่านใดมีปัญหาสุขภาพแล้วอยากเริ่มต้นนะครับรับประทานตำรับยารากและดอก6สายพันธุ์ของกาโน่เราจะมีข้อเสนอแนะก่อนจะเริ่มเปิดทานตำรับยาเนี่ยอยู่ไม่กี่ข้อนะครับหนึ่งในนั้นจะเป็นข้อที่เราพูดถึงผักเพราะเรามีข้อมูลสะสมครับจากการที่สมาชิกหรือลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาคุยมาให้ ปรึกษากับพวกเรานะครับเราได้ความว่าบางท่านเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีเลยนะแทบจะไม่กินหมูไก่เนื้อนะครับหรือว่าอาหารทอดอาหารมันอะไรต่างๆที่มันไม่ดีเลยกินแต่ผักอย่างเดียวแต่พอไปตรวจโรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นไปตามที่มุ่งหวังไว้คือเขารู้สึกว่าสุขภาพเขาน่าจะดีมากกว่านั้นนะครับแต่ไปตรวจเจอค่าสารพิษตกค้างในกระแสเลือดนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวเขาเองก็เหมือนกับว่า ลักษณะว่าดูแลตัวเองไปแล้วทำไมมันดูไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงมันไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่เราก็เลยมีการเก็บสะสมข้อมูลตรงนี้นะแล้วก็เอามาไล่เลียงดูนะครับปรากฏว่า เราสัมภาษณ์ครับคนที่ทานผักเป็นประจำมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่บันทึกไว้ก็คืออาการป่วยของเขาเนี่ยที่มันไม่ค่อยคืบหน้าไม่ใช่ว่าผักไม่ดีนะเพียงแต่ว่าสารตกค้างที่อยู่ในผักผลไม้เหล่านั้นครับ ก็จะส่งผลสำหรับสุขภาพหรือความเป็นไปของเขาที่มันอาจจะดีขึ้นแบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะในทางตรงกันข้ามถ้าเรากินผักบางอย่างบ่อยเกินเราได้รับสารบางอย่างซ้ำๆบ่อยๆมากๆเข้ามันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยก็อาจจะมีสารพิษประเภทเดิมๆซ้ำๆแล้วก็ป่วยขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทก็เลยมีข้อแนะนำเบื้องต้นว่าให้หยุดกินผักไปก่อนในระยะแรกนะครับที่เปิดกินตำรับยาเห็ดหลินจือของเราหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะสามารถกลับมากินผักต่างๆได้เหมือนเดิมแต่ผักที่คุณจะกินนั้นนะครับเราขอแนะนำว่าควรเป็นผักที่ปลูกแบบชนิดที่เรียกว่าออร์แกนิกเลย แบบเกษตรอินทรีย์บางคนบอกว่าโอ้ยมันยุ่งยากมากเลยนะที่จะไปหาผักเหล่านั้นมารับประทานนะครับมันก็จะต้องมีราคาสูง นะฮะแล้วก็เข้าถึงแหล่งที่เราจะไปซื้อเนี่ยอาจจะได้ยากอาจจะต้องเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆหรืออาจจะต้องเป็น ตลาดนัดผักปลอดสารที่เขาจัดในชุมชนที่เราอยู่ใกล้ๆซึ่งก็ไม่รู้ตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการยากที่จะกินจะเสาะหา นะครับของกินว่างั้นเถอะแต่ว่าบริษัทก็ยังคงยืนยันนะครับว่าเราขอแนะนำตามนี้นะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่กินอาหารควบคุมอย่างอื่นดีหมดเลยแต่กินผักเยอะนะครับกลับกลายเป็นว่าอาการมันไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่แล้วผลตรวจที่เขาไปตรวจเลือดของเขาตรวจสารพิษในเลือดอะไรพวกนี้มีผมจะยกตัวอย่างเช่นแตงกวานะครับหลายท่านบอกว่าโอ๊ยแตงกวานั้นดีมากเลยทานแล้วก็ทำให้ระบายได้ดีมีวิตามิน A มีวิตามิน C อะไรต่างๆแต่ว่าตอนที่เขาปลูกแตงกวาเนี่ยครับเขาก็จะต้องมีการใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะแล้วก็ต้องมีการใช้ สารเคมีตลอดเลย นะฮะแล้วก็แตงกวาถ้าเกิดคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับกรดยูริกพวกเกาต์อะไรพวกนี้นะปวดข้อบ่อยๆนะครับกำจัดกรดยูริกในร่างกายได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยกินซ้ำๆบ่อยๆไปก็ทำให้อาการกำเริบนะครับอันนี้คือนอกเหนือจากในเรื่องของสารพิษที่อยู่กับแตงกวานะครับนี่แค่แตงกวาอันเดียวนะยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับอย่างเช่นพริกเนี่ยเป็นตัวดีเลยนะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหพริกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเอามาใส่ต้มยำเอามาใส่ผัดกระเพรานะครับมันก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรต้องกังวลแต่คุณทราบไหมครับว่ากระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยเนี่ยเคยสำรวจข้อมูลสารเคมีตกค้างว่าอยู่ในพืชผักชนิดใดมากที่สุดพริกคืออันดับหนึ่งเลยครับนะมีสารตกค้างเยอะมากเป็น 20-30 ชนิดไม่น่าเชื่อแค่พริกเม็ดเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วแหละนะครับนะตรงนี้ทีนี้ผักเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเราปลูกแบบออร์แกนิกนะครับถ้าเราปลูกเองในดินบ้านเราเองในสวนของเราเองโดยที่ไม่มีการใช้ สารเคมียาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆเลยเนี่ยตรงนี้แน่นอนเรารู้ตัวเองว่าเราปลอดภัยเรากินได้อันนั้นไม่เป็นไรนะครับจะกินผักกี่ชนิดก็ได้แต่ก็เลือกอย่าเลือกเอาที่มันแสลงกับโรคที่คุณเป็นแล้วกัน <laughs> นะครับนะอันนั้นก็คืออันที่1นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปลูกเองไม่ได้ไม่สามารถไม่มีเวลาไม่มีพื้นที่นะครับเราจำเป็นต้องซื้อก็ขอให้เลือกแบบที่เป็นออร์แกนิก 100% นะครับเป็นผัก อินทรีย์นะอย่าลืมนะครับผักมันจะมีหลายคำศัพท์ที่ใช้เรียกนะผักปลอดสารผักไร้สารบางครั้งเนี่ยเขามีการใช้สารเคมีได้แต่เขาจะไม่ใช้เกินอีกกี่วันที่จะเก็บเกี่ยว นะสมมตินะอีก15วันที่จะเก็บเกี่ยว นะเขาจะไม่ใช้เลยแต่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะใช้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือเลือกผักที่เป็นออร์แกนิกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สามารถเลือกได้แล้วอยากกินอะไรที่มันเป็นกากใยที่มันได้ทำให้ร่างกายมันย่อยมันระบายได้บริษัทกาโน่ก็มีตัวกาโน่ซีเรียลนะครับหรือก็คือเป็นข้าวโอ๊ตผสมเห็ดหลินจือและสาหร่ายสไปรูไลนาจากนิวซีแลนด์ นะครับตัวนี้ก็จะช่วยสำหรับคนที่รับประทานอาหารไม่ค่อยจะได้แล้วก็ท้องผูกด้วยแล้วก็มักจะเป็นกลุ่มของโรคในทางเดินอาหารนะฮะเช่นพวกกรดไหลย้อนโรคกระเพาะพวกนั้น เราก็ใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปได้ นะครับแต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้ว่าได้ตลอดกาลใช่ไหมครับเราก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องกินผักกินผลไม้ตามที่ปกติเราควรกินไปเรื่อยๆนะในระยะยาวนะอันนี้พูดแค่ในระยะเบื้องต้นระยะแรกให้งดผักไปก่อนนะครับทีนี้ผมแถมให้นะครับไหนๆเราพูดเรื่องผักแล้วนะเราก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆผักบางอย่างเนี่ยเราชอบกินมันจังเลยแต่เรารู้หรือไม่ว่ามันมีโทษเอาง่ายๆเลยถั่วงอกบางคนบอกถั่วงอกโอ้โหเราเห็นเพียบเลยอะนะครับในก๋วยเตี๋ยวในผัดถั่วงอกในสารพัดสิ่งมีถั่วงอกแต่ท่านทราบไหมครับว่าถั่วงอกเนี่ย นะมันก็จะมีสารปนเปื้อนของมันอย่างน้อยๆเลยเนี่ยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นก็คือสารฟอกขาวถ้ากินเยอะมากเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางได้ นะครับอาจจะทำให้มีคลื่นไส้อาเจียนอะไรแบบนั้นได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ระมัดระวังสังเกตหน่อยถ้าเราจะกินถั่วงอกนะครับมันก็น่าจะเป็นถั่วงอกแบบโบราณโบราณที่มัน ไม่ได้อวบไม่ได้ขาวจัดแบบนั้น <laughs> นะครับก็เป็นถั่วงอกไซส์แบบบ้านๆนะอันนั้นก็พอจะทานได้นะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ลวกมันนิดนึงก็น่าจะดีนะ <laughs> เพราะว่าถั่วงอกดิบนี่มันจะมีเอนไซม์นะครับเวลากินไปแล้วบางทีมันจะทำให้แบบ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อยระบบการขับถ่ายอะไรพวกนี้นะมันก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาต่อการดูดซึมสารอาหารชนิดอื่นได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แนะนำเป็นลวกมันสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผักบางอย่างเนี่ยถ้าโดนความร้อนคุณค่าหรือคุณประโยชน์ก็หายแวบไปกับตาเลยนะครับนะบางอย่างนะอย่างเช่น หัวหอมนะหัวหอมแดงหลายท่านชอบทานใช่ไหมครับนะหัวหอมแดงคนสมัยก่อนเขาบอกว่าทานหัวหอมแดงแล้วก็จะไม่เป็นหวัด มันก็จริงนะ <laughs> ครับเพราะว่ามันมีหลากหลายสารมี antioxidant เยอะนะครับมีวิตามินซีนะครับมีสารประกอบในกลุ่มซัลเฟอร์นะครับ quercetin อะไรพวกนี้หลายอย่างนะมีประโยชน์จริงเรื่องของหลอดเลือดนะช่วยให้หลอดเลือดสะอาดด้วยนะครับช่วยให้แผลเป็นหายเร็วด้วยหลายอย่างมากๆเลยกระตุ้นภูมิต้านทานด้วยคนที่เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้บ่อยๆกินหอมแดงก็ดีแต่บังเอิญว่าไอ้เจ้าหอมแดงเนี่ยคุณควรจะกินมันแบบสดๆครับนะไม่ควรจะไปโดนความร้อนหรือผ่านความร้อนนะไม่งั้นคุณค่าของมันก็จะหายไปซะเยอะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นการแค่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับยังมีผักผลไม้อีกหลายๆชนิดที่เราก็คงจะต้องถ้าใครสนใจแจ้งมาได้นะครับนะคอมเมนต์มาได้เราจะได้รวบรวมแนวความคิดแล้วก็เผื่อจะได้ทำคลิปเรื่องผักหรือเรื่องอะไรเพิ่มเข้ามาทีหลัง นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นว่าผักเนี่ยข้อสรุปก็คือถ้าจะกินตำรับยากาโน่ให้หยุดผักไปก่อนนะครับแต่กินได้ถ้าเป็นผักปลอดสารพิษหมายถึงผักออร์แกนิกนะครับแล้วก็นะครับ นะถ้าจะกินผักนะสมมติร่างกายแข็งแรงดีแล้วนะครับจะกินผักผลไม้ให้หลากหลายก็เลือกนิดหนึ่งนะผักบางอย่างก็ควรจะกินที่มันสุกๆหน่อยนะครับผักบางอย่างก็ต้องกินโดยที่ยังไม่ผ่านความร้อนนะอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่เราสามารถที่จะเรียนรู้กันได้แล้วก็บอกต่อกันได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราได้วันนี้ผมณัฐวัฒน์ จิโรจน์พงศ์ลาไปก่อนครับกาโนรักคุณสวัสดีครับ